ครับวันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ รอจูนเสียงส่งงานได้นะครับ ฝาตะแกรงด้านหน้าก็จะเป็นแบบข้างบนนะครับ เป็นตะแกรง Marshall นะครับ ตอนนี้หุ้มเสร็จแล้ว รอ test ฟังเสียงก่อนนะครับ ถึงเอามาใส่ ครับก็มาดูกันนะครับ ตัวนี้นะครับมันจะเป็น mix นะครับ mix ตัวนี้นะครับ รับสัญญาณบลูทูธได้ USB ได้นะครับ AUX ได้นะครับ เอฟเฟกแท้ 99 DSP นะครับแล้วก็ตามด้วย pre นะครับ pre ตัวนี้เป็นของ Cartier นะครับ 7 band แยก sub อิสระนะครับ แล้วก็เป็นวัดโวลต์นะครับ แล้วก็เป็นสวิตช์ปิดเปิด ก็รอป้ายนะครับ ป้ายยังไม่มา ป้ายของชื่อเจ้าของร้านเขานะครับ ส่วนด้านนี้ก็จะเป็นเสียงแหลม แหลม 4 นิ้วนะครับ ข้างละ 2 ดอก เสียงกลางนะครับ ก็จะเป็น 6 นิ้วนะครับ mid low 8 นิ้วนะครับ sub เป็น 12 นิ้วแม่เหล็ก 180 นะครับเดี๋ยวใส่ใต้ตะแกรงแล้วก็จะมองไม่เห็นหน้าดอกแล้วนะครับ จะเป็นแบบนี้เลยนะครับ มองไม่เห็นได้เลย แล้วก็มีล้อนะครับ ตัวนี้เป็นล้อ 2 นิ้วครึ่งนะครับ สูงนะครับ แล้วก็หูจับหูยกให้นะครับ เอาไว้เวลาจะยกขึ้นรถหรือว่าจะย้ายก็ มันหนักนะครับ ต้องเอาหูยก 2 ตัว ครับ ตอนนี้ก็จะมีกิ๊บนะครับ เป็นกิ๊บล็อกดึงไว้นะครับกันมันหลุด ส่วนด้านหลังนะครับก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นเสียงกลาง เสียงเบสอันนี้ก็เป็นไฟเลี้ยง อันนี้เป็น ไฟเปิดสวิตช์นะครับ power ก็จะเป็นคาร์ AB นะครับ 1 ตัวนะครับ ขับเสียงแหลม 4 ดอก กลางแหลมนะครับ อย่างละ 4 แล้วก็ class D นะครับ ขับเสียง sub 12 นิ้วนะครับ ระบบนะครับก็จะเป็น switching นะครับ 3 ตัวนะครับ แล้วก็มีไดโอด bridge นะครับ กันไฟย้อนเผื่อเวลาเราไปเล่นกับแบตเตอรี่นะครับ ต่อผิดขั้ว นะครับ ก็จะไม่ทำให้อุปกรณ์เสียหายนะครับ ก็จะมีพัดลมนะครับ ตัวนี้เป่าเข้าด้านนี้นะครับ แล้วก็ออกด้านนี้เพราะด้านนี้จะมีพัดลมจาก switching นะครับ เป่าออกมาช่วยนะครับ ด้านหลังนะครับ ถ้าปิดฝาแล้วก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ปลั๊กไฟถอดได้นะครับ แล้วก็คีบขั้วแบตบวกลบตามนี้ได้เลยนะครับ นี่ก็ใส่ตะแกรง ให้นะครับ สวยงามนะครับ สนใจก็สอบถามมาได้นะครับ อันนี้จบที่ 25,000 บาทนะครับถ้วนเลยนะครับ ไม่รวมค่าส่งนะครับ เน้นให้มารับเองนะครับ ถ้าจะส่งมันหนักนะครับ มันไปแล้วมันลำบาก จะทำให้อุปกรณ์เสียหายได้นะครับ มันใหญ่มาก ความกว้างนะครับ 90 กว้าง 90 ลึก 50 นะครับ ตู้ด้านล่างนะครับ สูง 60 นะครับ 60 ลึก 50 กว้าง 90 นะครับ ตู้ด้านบนนี่ก็ยาว 90 นะครับ ลึก 30 สูง 30 นะครับ เอาเป็นแนวเตี้ยนะครับ ไม่เน้นแนวสูงอันนี้เผื่อยกขึ้นรถ ก็เดี๋ยวจะลองเทสเสียงดูอีกทีหนึ่ง